อ่าสวัสดีครับ
อุตส่าห์อุตส่าห์คันจมูก
ตอนนี้ รถก็จะออกไปไหนกันเนี่ยพัทยาเหรอ
น่ะ เอาอีกแล้ว
ครับที่
นี่อะไร
ที่หมู่คนไทยนะครับเนี่ย
แฟนเพจ
นี่สองคันนี้ไปพร้อมกัน
ใช่ใช่ใช่
อีกคันแรกไปแล้ว
ไม่เป็นไรเขาต้องก็ต้องรอกัน อ้าว
คันแรกไปก่อนหน้านี้แล้ว
โอเค
อ่า แต่คงโรงแรมเดียวกันมั้งเนาะโรงแรมเดียวกันอ่ามันนิดเดียว
โรงแรมเดียวกันแล้วล่ะ อย่าให้มันเป็นโรงแรมจิ้งหรีดก็แล้วกันนะ
ไม่เพื่อนบอกว่าโรงแรมดีมาก
โอ
อ่
้
เขาเคย
า
สุดแปดดี
เขาเคยเขาเคยไป
อ่า
นะเออ
เขาเพิ่งออกได้สองวัน
อ่
ครับ
เพราะว่าแกกลุ่มนี้ออกกลุ่มเราเข้า
า อ่าดี้ดีงั้นโชคดี
ใช่โอ โชคดีหน่อย ลูกสาวผมกลับไปได้โรงแรมไม่ดีเลย
ลูกสาวบอกโอ้โหกับข้าวก็ไม่
อาหาร
ที่ไหน
ดี
กล่อง
ที่ไหน
พัทยาเหมือนกันใช่ไหม
อ๋อเหรอ
อ่าพัทยาเหมือนกัน
เอาถ้าถ้างั้นก็เสี่ยงดวงเนาะ
เออเสียงดวงเสียงดวง
อ่าเสียงดวงเสียงดวง
อ่าตอนนี้ผมออกมาจากสนามบิน
ข้าวบางบางวันของเมื่อวานมาตอนเช้าใหม่
สุวรรณภูมิแล้วครับ
กูตายแล้ว
โอ้ยแล้วลูกสาวก็ปวดท้องทุกวันเขาบอกว่าไอ้โรงแรมกรุงเทพไม่ดีพัทยา
อ่า แล้ว
พัทยาเหมือนกันลูกสาวแต่มันแล้วแต่
แล้วก็เขาพูดว่าไม่ให้เอาของมาฝากนะ
จะงก
จริงเหรอ
อืม
อุ๊ยตายแล้วแต่ว่าเราสั่งข้าวข้างนอกได้ใช่ไหมพี่
ใช่เขาค้าขายนี่
ได้ได้
ใช่เขาค้าขายไงถ้าเราอยากได้อะไรก็ในเอฟเซเว่น
เออ สั่งเอา
ราคาโรงแรม
เออ น้ำขวดเขาว่าเท่าไหร่นะ
ร้อยเก้าสิบ
ถึงว่าเลย
แพ็คนึงอ่ะที่แบบมีคนโพสต์อ่ะ
เออเกินไปเนาะ
เขาบอกว่าสั่งอาหารแพง
แหมถ้าไปขายฝรั่งจะไม่พูดสักคำเลย
ราคาโรงแรม
ราคา
เออ
นั่นแหละนั่นแหละเออร้อยแปดสิบกับร้อยแปดสิบ โอ้ยลูกสะใภ้บอกแม่อย่าไปสั่งอาหารกินนะ
ไม่เป็นไร อุดหนุนอุดหนุนคนไทยด้วยกันแล้วก็ด่ามันในใจหน่อยนึง
มันไม่ได้ยินค่ะ
ไม่เป็นไรมันก็ <laughs> เขาก็ต้องรู้อ่ะโดนน่ะ อ๋อได้ไปเที่ยวพัทยาโดยไม่ตั้งใจนะ อ๋อ นี่ มาถึงก็ร้อนเลย ตอนอยู่ฝรั่งนี่ติดลบเลย
โอ้โหสี่ห้า
เออ
บอกเลยหนีหนาวมาหาร้อน
กลับมานี่เป็นไข้แน่นอนนะ
ใช่ใช่
หนาวแล้วก็มาร้อน ร้อนแล้วจะกลับไปหนาวเปล่าเนี่ย
แต่งตัวแต่งหน้ามาอย่างดีเลยมาเจอความร้อน
เออ
ละลายหมด
ละลาย
เอคันนี้รู้สึกจะไม่เต็มนะ
แป้งเพิงละลายหมดอ่ะ
ฮะคันนี้ไม่เต็มเนาะ
ไม่เต็มค่ะ
คันของเรา
ครับ
ไม่เต็ม
ไม่เต็มคันนู้นนะเต็ม
อ๋อคันคันนู้นเต็มแล้วคันนี้เก็บตก
หกเจ็ดแปด
คันนี้คัน
เออ
สิบ
เก็บตก
ใช่ใช่
สิบกว่าสิบกว่าค่ะ
เออเราเล่นหมากเก็บกันเนาะ อ้าวนี่ครับ
อันนู้นเต็มแต่คันนี้ไม่เต็ม
ดีเหมือนกันนะนั่งโล่งๆดี
ใช่ท่านแน่นมากก็
โอ้ไม่ไหวแล้วแออัด มันแอร์มันเปิดไหมเนี่ย
เปิดก็เปิดเนี่ย
เปิด
เปิด
โอ้เหงื่อแตกโชกๆอยู่นี่แหละ
นั่งอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ไม่เป็นไรนั่งชมวิวเอา
หลับใครจะได้วะ
ชมวิว เอ่อตอนนี้
ที่ว่านอนกลางเดินที่ว่าเราถามมัน
ตอนนี้รถจะกำลังจะพาไปที่โรงแรมนะครับ
มีมีรถนำขบวนด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่โอ้โห อ้าวไปโลดไปโลด
เอาไป เอาเอาถ่ายหน่อยสิคะ รถนำขบวนนั่นน่ะ
รถนำ
นั่น
นั่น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 
ขบวนน่ะถ่ายรถนำขบวน
ถ่ายน้อยถ่ายน้อยนั่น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 แวบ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 เลย
ไปแล้วไปแล้วไป ไปแล้วรถนำขบวนไปแล้วนั่น ขอถ่ายหน่อยนะครับ อ๋อพนักงานไป นี่คันหน้าเข้าไปแล้ว เออรู้สึกจะเต็มแล้วคันหลังนี่คันเก็บตก
ยังไม่ไปแล้วครับอยู่ครบข้างหลังอีกคันหนึง
โอ้ยังมีคันหลังอีกคันหนึ่ง อ้าวแสดงว่าคันหลังนี่ยิ่งตกใหญ่เลย อันนี้ขอขอโทษครับไปโรงแรมอะไรครับ
อ่าเจออะไรนะ ในโทรศัพท์มีไหม
เออมันดีไหมเอ่ย
<laughs> ผมก็ไม่เคยเข้าไป
หรือครับกี่กี่ดาวครับ
น่าจะประมาณ
สักห้าดาวไหม <laughs> เอาเอาสักสองดาวก็กำลังดี
ไม่น่าถึงนะครับ น่าจะประมาณสามครับ
สามโอ้สุดยอดแล้วแหมดีใจจะได้บอกว่าเพื่อนๆคนไทยด้วยกัน เอ๊ะโรงแรมนี้สามดาวนะ แต่ไม่รู้ดาวอะไรนะ
ฮะ
ดาวกระจายหรือเปล่าไม่รู้
ดาวลูกไก่หรือเปล่า
<laughs> สามดาวไปดูดาวดาวอังคารไหม โอ้
สรุปแล้วไปพัทยาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้
นั่งดีๆระวัง
ส่วนมากถ้ามาอย่างนี้มีแต่พัทยา
รถมันเวียง
ธรรมดาเหรอ
โอ้
ถ้าเว้นแต่เรานั่นเองเราจะเลือกได้เราจองอ่ะเรานั่นจองเองอ่ะเสียตังค์เองอ่ะ
โอ้ไม่ถูกๆเลยสามหมื่นกว่าขึ้น
ว้ายสามหมื่นอะไรห้าหมื่นสอง
โอ้ อัด
ลูกชายลูกชายดูทุก เฟซไอเฟซอ่ะดูในเฟซอ่ะ
อืม อ่า
อ๋อ
ค่าตั๋วน่ะค่าตั๋วน่ะสองคนหลานกับย่าพันสองร้อยหกสิบห้า
ไม่เป็นไร
มาถึงลาดกระบังแล้วนะคะ
มีตังค์
ตอนนี้ถึงลาดกระบังแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อ๋อลาดกระบังแล้วแหมมีคนบอกให้ด้วย
น่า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 
อ่านี่ลาดกระบังแล้วนะ
นี่ไงที่ไอ้
อ่า
นี่ตู้คอนเทนเนอร์อยู่นี่ละ
เนี่ยนะ
ตู้คอนเทนเนอร์เขาบอกว่าไม่มี
ยามุก
โอ้โห
ยาหมูมันล้นมันหล่นอยู่เรื่อย
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เติมเลยอ่ะ
เปลี่ยนซะ เปลี่ยนเป็นผ้าซะ โอ้ เยอะเลยนี่เขาบอกว่าตู้คอนเทนเนอร์ไม่มีมันตอแหลกันนั่นอ่ะ
เยอะมาก
เออนี่นี่นี่
มันมาอยู่นี่หมด
นี่นี่นี่หลักฐานทนโทษอยู่นี่ละ
พูดได้สะใจมากเลย
เมื่อกี้นี่ถ่ายตอน ตอนที่ก็เอากระเป๋าลงแม่มันโยนเอาปุ๊บปับปุ๊บปับ
สนุก
มีกระเป๋าใบหนึ่งแตกนะ
โอ
แตกไหม
้
แตก
ตายแล้ว
ของใครวะ
เพราะว่าพอดีที่นั่งผมเนี่ยมันไม่อยู่พอดีท้องได้ไอ้ที่ท้องก้ระเป๋า
โอ ย ของฉันมีแต่น้ำหอมอัดมาตั้งเกือบยี่สิบ
นะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกหอมเลยอย่างนั้น
ขวด
หอมเลย
ไม่ใช่มันจะแตกไหมไม่รู้
<laughs>
ลูกก็ซื้อไข่ขวดใหญ่ๆอ่ะ เขาบอกให้แม่เอาไปไว้
แล้วแล้วเขาเขาปิดยังไงอะถ้ามันแตก
เพราะว่าเขา
มันเอาไอ้พัดพัด
มันเป็นซิป
อ๋อ
ถ้ามันซิปนี่มันแตกง่ายนะ เขาโยนปั๊บเดียวมันก็ซิปมันก็แตกทั่วเลย
บัว จ้ะ
ค่ะ
อาจจะนี้จะไปโทษใครอ่ะเขาก็ต้องโทษของคุณอ่ะคุณกระเป๋าไม่ดี
โทษ โทษกระเป๋าค่ะโทษกระเป๋า
ค่ะ
เอ่อกระเป๋าคุณซิปไม่ดีซิปแตก
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นะจะไปโทษคนโยนไม่ได้นะ
ไม่ไม่เกี่ยวกับคนโยนนะคะไม่เกี่ยวกับคนโยน
เออคนโยนเขาโยนแค่สามสี่ฟุตเอง
ใช่
โอ้พูดไปยังคงมาด่าเราไปเนี่ย พูดแล้วก็แล้วไปเนาะ
แล้วไปเลย
เดี๋ยวจะอ่านให้เออ
แล้วก็ไปอยู่โรงแรมก็ลุ้นเอาว่าแตกไม่แตก
ถ่ายมันจะหมดแล้วอ่านให้มันหมดไปเลย โอ้ร้อนร้อนร้อน อ้าวมอเมียช่วยกันทำมาหากินหน่อยถือหน่อย
ไปเปิดดูกันลงเลย
ถือนิดนึง โอ้
บนเครื่องพากันนอนหลับบ่เหรอ
ตอนนี้ ตอนนี้เราไปทัวร์โรงแรมกัน
อ่าเดี๋ยวจะไปทัวร์โรงแรม
บนเครื่องพากันนอนหลับบ่ ตัวรับเลยฉันรับรับรับเออรับ นี่นั่น
โอ้กูกู
สวัสดีค่ะ
อุ้ยป้าป้า
อุ้ยป๊าป๊า
ป๊าป๊าไปโรงแรมแล้ว
โอ้ อาป้าป้าไปก่อนป้าป้าปลาซองตี้ยะ เฮ้ยิ้มเลย ยิ้มเลย โอเค ตอนนี้ก็ขับรถไปเรื่อยๆจะให้ผมบอกว่าที่ไหนผมไม่รู้นะครับ ดูเอาเอง เดาเอาเอง โอ้ยไอ้ยูทูบเบอร์นี่ไม่ได้เรื่องเลยเว้ย ถ่ายแล้วก็ไม่ยอมบอกสถานที่
อะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้เว้ย ไม่มีข้อมูล โอ้แต่ร้อนร้อนร้อน แอร์เปิดเท่าไหร่ก็ไม่พอเลย อ่า นี่รู้ รถคันนี้จะมุ่งหน้าไป พัทยาครับ เมื่อกี้เขาบอกชื่อโรงแรมผมก็ เขาบอก เขาบอกว่าโรงแรมฮุบยิบฮุบยิบอะไรก็ไม่รู้เขา
ยังไง ยามหิวเขา
แต่สามดาวเขาพูด ไม่รู้ดาวเล็กดาวใหญ่ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าแบตเตอรี่ก็จะหมดแล้ว ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายต่อ